เหมือนผมแบบ นิพพานอะนิพพานมาอีกจุดหนึ่งอะที่แบบ โอเชดโดมันมีแบบนี้ด้วยเว้ยอะไรเงี้ย
กติกาการรับชม 1. เราจะถามคำถามทั้งคู่ด้วยคำถามชุดเดียวกัน 2. เราจะให้คนที่ยังไม่ได้ตอบใส่หูฟังกันเสียง 3. จะมีบางคำถามที่เราจะให้ตอบโดยไม่ใส่หูฟัง คำเตือน ผู้ชมที่ยังโสดควรมีเพื่อนคอยให้คำแนะนำ
Oh, okay. We first met, he had a concert with one of my good friends, Nicole, and I was going to pick her up, and Bradboy was singing at the same concert. So that's how I met him the first time.
You hear me? You hear me? เข้าใจไหมได้ยินไหม ไม่ได้ยินหรอกครับ ก็เจอกันที่คอนเสิร์ตผมครับ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ตอนนั้นผมเล่นคอนเสิร์ตกับพี่กี้นิโคลแล้วเขาเป็นเพื่อนพี่กี้นิโคลเขามาดูพี่กี้ครับผม ครับ จำ ไม่ได้
I don't know. <laughs>
จำไม่ได้ว่าใส่อะไร
We're very different people. Like I said, he's the funny person in the room. I am so totally opposite, I think. I'm more of a calm, a little bit serious, I guess, person. And I think he finds a stableness, if you can say it that way. And I do think I'm a very kind person, so I think that is something that he would fall for as well, since he's extremely kind himself.
เขาเคยพูดว่าเขา คุณตาเขาอะ เป็นคนตลกแบบผม เขาเคยบอกว่าเวลาเขามองผมอะ ผมมีความคล้ายคุณตาเขา ที่แบบเป็นคนที่แบบ เป็นคนมีมุกตลกเป็นคนหัวเราะง่ายเป็นคนแบบ ทำให้เขาแบบยิ้มได้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะอย่างนั้นไม่รู้เหมือนกัน
Oh, I think it would be very empty. We connected on a level that's it's hard to understand, I think, for both of us, since we are so different, but it just feels so right and natural. Even if we haven't been together, like some people stay together for like 10 years, we haven't been together for that long, but it feels as though we have. It feels like I've known him forever. So if that would happen, I think I would feel very empty, like I lost a part of myself.
โอ้ไม่หายได้ไหมอ่ะ อยู่คนเดียวไม่ได้ <laughs> ก็จริงถ้ามันเป็นไปได้ไม่อยากให้เขาหายไปไหนเลยก็อยากให้เขาอยู่อย่างนี้แหละก็แต่ถ้าหายไปเลยเนี่ยมันก็ ก็คงเศร้าเนาะแล้วก็คง แย่ ด้วยความที่เขาเป็นคนรักครอบครัวแบบนี้แหละแล้วก็เขาเป็นคนรักสัตว์เป็นคนมีพื้นฐานจิตใจที่ดีนะฮะแล้วมันมีความรู้สึกว่าทำไมรู้สึกอินไปกับเขาทุกๆเรื่องที่เขาแบบ คุยให้เราฟังว่าอะไรเงี้ยผมก็ว่าผู้หญิงคนนี้แหละน่าจะเป็นคนที่แบบมาร่วมชีวิตกับเราอะไรเงี้ย
Boy is the one for me because he is everything I've looked for in a partner that I think is the one that's going to last. He's kind, supportive, genuine, funny. Yeah, he's everything that you want in love. Thank you for coming into my life.
That's it.
That's it.
I can't speak Thai.
No, you have to say in English.
No, you have to saw in the clip video.
It's not fair.
Yeah, it's fair for me. <laughs> I can. วันเนี้ยมันเป็นวันที่เรามีความสุขมากละ วันที่มีความสุขมากที่สุด คือวันที่เราแต่งงานที่สวีเดน วันนั้นมันเรารู้สึกกังวลตื่นเต้นไปหมดในชีวิตที่แบบวันหนึ่ง41 ปีเนี่ยมันกำลังจะเปลี่ยนไป แล้วเราก็สัญญาว่าจะดูแลอแมนด้าให้ดีที่สุด เท่าที่ บอยคนนี้จะทำได้ ก็ เราจะ ดูแลกันไป Love you Amanda. จูบโชว์ไหมจูบโชว์จูบโชว์คิสโชว์หน่อย
The first thing, I think just enjoy breakfast together.
ว่าใจมันเรียกเธอที่รักมันไม่อยู่รักเธอเวลาขาดเธอเหงาใจจนทนไม่ไหว ก็ใจมันรักเธอกว่าใครมันต้องเหนื่อยแทบตายที่ต้องเก็บรักให้อยู่ลึกๆทั้ง